หรือว่าอันนี้ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย โอ้โห มาเลยยี่สิบรอบโอ้โห นี่จ้ามาเลยลืมตา เฮ้ย ไม่ลืมตาแต่มา โอ้ ถ้าทรงนี้แม่งหลุดเลทชัวร์ ใช่ป่าวะ เฮ้ย ถามจริง โอ้โห ไม่ลืมตาก็จัดให้โอ้โหแน่นอนจริงๆเลยสงสัยวันนี้มาว่ะ โอ้โหสองไปเลย ลุงอรุณหรือว่า เฮ้ย โอ้โห คนละร่างกันแล้วพี่ เอายังไง โอ้โห มาจริงว่ะ โหนี่มันต้องร่างนี้มันต้องติดไฟ แอล อี ดี เยอะขนาดนี้นี่ ลุงอรุณ โอ้โห มารัวๆ แต่แบบขอเหอะ ตัวไม่ต้องมาละขอการ์ดได้ไหมการ์ดปะเออยังไง โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Black Clover M ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่น Black Clover M ทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอัปเดตอีเวนต์กันนะครับหรือว่าโชว์กาชาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีการโพสต์ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พูดคุยนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาข้อมูลต่างๆภายในเกมเนาะหรือว่าให้ผู้เล่นท่านอื่นนะครับได้เข้ามาหาข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่างๆที่เกี่ยวกับภายในเกมนี้นะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเจอกับการโพสต์ซื้อขาย ไอ ดี ที่อยู่เต็มกลุ่มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางช่องของเรานะครับก็เลยสร้างกลุ่มกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อขาย ไอ ดี นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มยูโน่นะครับร่างใหม่ Limited เพิ่งเข้ามาเลยนะครับก็เป็นสีเขียวนะครับสาย Attacker โอเคมาเดี๋ยวเรามาแลกตั๋วม่วงกันก่อนนะครับเหมือนเดิม Limited สีม่วง เพชรก็ไม่มีอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับใครชอบออปชันไหนก็เลือกเอาเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นซื้อการ์ดอ่าซึ่งซื้อการ์ดเนี่ยก็แพงอยู่นะครับ สองหมื่น เพชรนะครับเพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่มีตู้การ์ดแยกนะครับหรือถ้าใครว่าแพงเนี่ยก็สุ่มให้ได้ซะส่วนการ์ดเนี่ยผมว่าการ์ดแอสตาเท่กว่านะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแลกตั๋วไปสุ่มกันครับก็เดี๋ยวจะแลกใน rate พันสองร้อยก่อนแล้วกันนะครับไป ตั๋วธรรมดาไม่มีบทนะรอบนี้ โอเคเราได้ทำเลละอ่าเดี๋ยวยืนริมสระเนี่ยแหละแล้วก็ไปมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตู้นี้เขาใส่ตัวอะไรมาบ้างนะครับ ก็อ่ะเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นแบบพวก rate up ธรรมดานะครับไม่มีตัว season เข้ามานะแล้วก็จะมีการ์ดซึ่งยังไงเนี่ยขอการ์ดไว้ก่อนเลยนะรอบนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยงานงอกเลยนะครับเพราะว่าเพชรผมไม่พอการันตีด้วยอาจจะต้องไปฟาร์มหลังไมค์แล้วก็สุ่มหลังไมค์อีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยในส่วนของเพชรที่ผมมีอยู่ก็จะได้กี่ตัวนะครับแล้วก็จะออกไหมหรือว่าจะไม่ได้เลยเพราะว่าไม่อยากดูถูกแล้วตู้กาชาเกมนี้มาก่อนสุ่มเดี๋ยวเราไปกดที่ตัวหน่อยโหดูดิอย่างเท่อะเขียวมาเลย มาตาแรกไป โอ้โห อะไรครับเนี่ยเจอมาอันแรกนี่เอาเลยเหรอ มาถึงก็เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ skip เลยให้ไว โอ้เปิดมาไม่สวยเลยประตูเงินมาเลย หรือว่าฮวงจุ้ยจะไม่ดีมาเดี๋ยวเราเปลี่ยน สถานะเป็นริมสระเวอร์ชั่นสอง อ่าตรงนี้ดีกว่า โอเคริมสระของจริงอันนั้นมันแม่น้ำ มารอบที่สอง ไป โอเค อ่าอย่างนี้ ได้เรื่องได้เรื่อง ใช่เลยเปล่าใช่เลยเปล่า น่าจะเป็นโลโก้รุ่งอรุณนะอ่าเราลุ้นรุ่งอรุณกัน ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ด รุ่งอรุณ เฮ้ย โอ้โห ไอ้แว่น ตกใจหมด หรือว่าอันนี้ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย โอ้โห มาเลยยี่สิบรอบโอ้โหเขียวมาเลยชัดเลยอย่างงี้ เอาว่ะวันนี้อาจจะมา โอเค รอบที่สอง ยี่สิบโลนะครับออกมาแล้วหนึ่งตัว นี่จ้ามาเลย คือตอนนี้เนี่ยผมมีเศษอยู่สามอันนะครับก็ถ้ายูโน่เนี่ยจะต้องห้าดาวเนี่ยผมจะต้องได้ประมาณอีกสามตัว ใช่ป่าวะเออใช่ อ่าสามตัวแล้วก็การ์ดนะครับจริงๆเนี่ยอยากได้การ์ดมากกว่านะครับมารอบที่สอง อ้าวประตูได้ชุดมันได้ลืมตา เฮ้ย ไม่ลืมตาแต่มา โอ้ ถ้าทรงนี้แม่งหลุดเลทชัวร์ ใช่ป่าวะ เฮ้ย ถามจริง โอ้โห ไม่ลืมตาก็จัดให้โอ้โหแน่นอนจริงๆเลยสงสัยวันนี้มาว่ะ มา สามสิบโลครับได้มาแล้วสองตัวยูโน่ร่างไฟเขียว มาขนาดนี้ต่อเนื่อง โอ้โหประตูเงินเฮ้ยแต่ชุดมายังไง อื้อหือ ลุงแม่งบอกพอละมึงเอาอะไรเยอะแยะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร การ์ดจะออกไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีทรงการ์ดมาเลย ขอการ์ดหน่อยขอการ์ดหน่อย ไปอ่าดีดีชุดดีชุดดี ลืมตาเออ โหย รวยอีกปะเนี่ย โอ้โหสองไปเลย การ์ดต้องมาแล้วแหละ อืมไม่ใช่ ลุงอรุณ อ่าสามตา ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าตัวก็ลุงอรุณปะ ไม่ใช่ ลุงอรุณหรือว่า เฮ้ย โอ้โหย คนละร่างกันแล้วพี่ เฮ้ย โอ้ตกใจหมดนึกว่าชาลอต อันนี้แหละ เอายังไง โอ้โห มาจริงว่ะ โหนี่มันต้องร่างนี้มันต้องติดไฟ แอล อี ดี เยอะขนาดนี้นี่ อ่าโอเค จบ มาแล้วนะครับสามตัวอันนี้แถมร่างเก่ามาด้วยซึ่งตอนนี้ก็โดนไปแล้วนะครับห้าสิบใบนะครับสีม่วงก็ถือว่าโอเคเลย ออกมารัวๆเลยนะครับยูโน่โดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยผมได้ละห้าดาวถ้ารวมกับเศษอเนกประสงค์นะครับถ้าอัพไปเนี่ยแต่คือเราอยากได้การ์ดอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งใบพอเพราะว่าเดี๋ยวไปหาของมาอัพแทนได้นะครับก็ถ้าต่อจากนี้ได้การ์ดก็คือหยุดเลยนะครับก็เดี๋ยวน่าจะต้องเก็บเพชรไว้รอโนเอลร่างวาคารี่นะครับก็น่าจะมาในช่วงฉลองครบหนึ่งปีของเกมนี้นะครับ มา ยูโน่ ขอการ์ดละกัน ไป ประตูทองโหชุดงี้เฮ้ยแต่ถ้าลืมตานี่อาจจะใช่นะไม่ลืมว่ะ ลุงปะไม่มี จบเลย หรือว่าเราขอเยอะไปวะเนี่ย ไม่มีตู้แยกนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะการ์ดมาสักใบ โอเค โอ้โหชุดนี้ โอ้โห เอาละเอาละเริ่มเข้า step เดิม ง่วง step ง่วง เริ่มมีการ skip แล้วนะครับ มาต่อเลย โอเค เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ชุดนี้ก็ต้องลืมตาดี แถมปะ ไม่แถม เนี่ยแหละรอบนี้ตัวไม่ต้องมาละ ขอการ์ด กระทิงดำ โอ้โห ยังยังยัง ลุงอรุณปะ สามตาอย่านะอย่านะ ลุงอรุณ โอ้โห มารัวๆ แต่แบบขอเหอะ ตัวไม่ต้องมาละขอการ์ดได้ไหม ตัวมาเยอะเกินไปละ มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งตัวแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าการ์ดจะมา ตั๋วหมดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูสักหน่อยดีกว่าอ่าตอนนี้ผมได้มาแล้ว สามดาวนะครับยูโน่ แต่การ์ดก็ยังไม่มานะแล้วก็เดี๋ยวไปแลกตั๋วเพิ่ม โอ้โห รอบนี้อัพราคาแล้วนะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพชรผมเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย พอดีก็เดี๋ยวแลกไปเลย โอ้โหการ์ดยังไม่มาเลยขอการ์ดใบเดียวเนี่ยจบเลยแยกย้าย ตู้นี้อ่ะเอาเท่านี้ก่อน มาเดี๋ยวลองเปลี่ยนที่ยืนใหม่ ดูซิว่าจะออกไหมเอาตรงไหนดีวะ อ่ะตรงนี้แล้วกัน ซากเมืองโบราณ ไป รอบนี้นะครับอีกสามสิบเอ็ดใบ ไปการ์ดจงมา โอ้โหประตูเงิน จบเลย สิบใบหายวับไปกับตา ทำไมมันรู้สึกเหมือนว่าจะต้องการันตีเลยวะเนี่ย หมดไปแล้วนะครับเก้าสิบโลโอ้โห เฮ้ยชุดดี ลืมตา เริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ จะไม่ได้เลยเหรอการ์ดเนี่ยฮะ ทรงนี้จะคล้ายๆตอนเปิดเจ๊เลยนะคือแบบว่าตัวออกแต่ว่าการ์ดไม่ออกครับต้องมานั่งไล่หาทีหลังอีก แล้วนี่ก็ประตูเงินอีก เฮ้ยแต่ลืมตาว่า ได้อยู่นะ ประตูเงินแต่แบบเนี้ยแต่ก็เสี่ยงเป็นแบบหลุดเลทนะครับอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่นะขอการ์ดมาสักใบเถอะโอ้โห หรือว่าตัวอีก ไม่ใช่ การ์ด โอ้โหมาทั้งตัวมาทั้งการ์ดเลยหมอนี่ โอ้โหชัดเจน หัวหน้ากวางเหลียวหลังมาเป็นเนื้อเรื่องเลยนะที่เขาสู้กันนะครับยูโน่ร่างภูตกับหัวหน้าริวนะครับ จบแล้ว หมดไปแล้วหนึ่งร้อยสิบใบนะครับ ตั๋วม่วงก็หมดแล้วด้วย ต้องไปแลกเพิ่มนะครับโอเคมายกสุดท้ายเปลี่ยนที่หน่อย นี่หน้าถ้ำ ไปเลย เข้าไม่ได้วะ มายืนหน้าถ้ำก็ได้ ตรงนี้แหละ การ์ดต้องมา ไป โอเค เออทรงดีทรงดี ลืมตา เออ โอ้โห แถมป่ะ จะหมดละ เฮ้ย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  โอ้โห ตกใจนึกว่านกเอี้ยงมาอีก เดี๋ยวโนเซลร่างใหม่ก็น่าจะมานะครับ ก็น่าจะโอเคกว่าร่างเดิมนะ แล้วก็น่าจะได้ใช้นะครับ โอ้โห ตัวรัวๆเลยอะ พอแล้วตัว ไม่เอาแล้ว เฮ้ย สามตาว่ะ อ่า โอเค โอเค การ์ด ไม่ใช่ เฉียวเฉียวเฉียว เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อ่า โอเค การ์ดปะ โอ้โห ยังไม่ใช่ การ์ดปะ เออ ยังไง โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
อุตส่าห์ออกมาเป็นการ์ดแล้วมึงยังตามมาดับฝันกูอีก จบแล้วรอบนี้สงสัยอด ได้กลิ่นแล้ว เริ่มได้กลิ่นการันตีแล้ว แล้วคือก็ต้องไปนั่งหาเพชรมาเปิดอีก โอ้โห เสียดายจัดอะคือแบบ จะมาหลุดเรทอะไรตอนนี้ครับพี่ ไม่เข้าใจ โห หน้าถ้ำนี่ มาเดี๋ยวผมว่าจะลองเปิดแบบทีละใบดีกว่า เผื่อจะออก นะเดี๋ยวหาที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจใหม่ก่อน ไอ้เนินข้างบนนี่มันขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อ่ะ งั้นอยู่ตรงนี้แล้วกัน อพาร์ตเมนต์คุณป้า โอเค สิบเอ็ด ใบสุดท้ายนะครับ กับการเปิดทีละใบ ใบแรก เริ่ม ไม่มา เฮ้ย โอ้โห หลุดเลทอีก โอ้โห อุตส่าห์ออกมา แม่งกูลุ้นตัวโก่งเลยเมื่อกี้ จบเลย ตั๋วหมด แยกย้าย อ่ะ ก็ตั๋วหมดแล้วนะครับ ก็เปิดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้างนะครับในรอบนี้ โอเค ที่เห็นเห็นเลยก็จะเป็นริวนะครับ ได้มา หนึ่งดาว มาบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ อะไรอีก อ่า ยูโน่ร่างสีแดงนะครับ ยูโน่ดีบัฟเฟอร์นะครับ ก็เป็นร่างเก่า อ่า แล้วก็ อ่า นี่ พระเอกของเรานะครับในรอบนี้ แต่เสียดายมากคือไม่ได้การ์ด คือมาเสียดายตรงหลุด rate การ์ดไปสองรอบนะครับ แล้วก็อ่านี่ได้มาสามดาวนะครับยูโน่ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ยังไงเนี่ยก็น่าจะต้องไปหาเพชรมาเปิดเพิ่มนะครับ เพราะว่าการ์ดเรายังไม่ได้สักใบเลยนะครับ แล้วก็น่าจะยังไม่อัพยูโน่ไปถึงห้าดาวนะครับ เพราะว่าถ้าจะเปิดหาการ์ดเนี่ยก็อาจจะได้ตัวมาเพิ่มอีกนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเศษอเนกประสงค์ฟรีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ